แต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่งผมจะทำให้ฟัง เห็นไหมผมขึ้นมาแค่นิดเดียวนี่เริ่มขยับกันหมดแล้วเห็นไหมเมื่อกี้เริ่มไปกันหมดแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆมันไปเองเฮ้ยชินอย่าชิน จริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนชอบเต้นหมด ถูกไหมนั่งนิ่งๆสวยๆเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย พอเพลงมานี่ เฮ้ยชินยังไงเนี่ยชินเฮ้ย นึกออกปะ แล้วผมจะให้ดูท่าเต้นที่เป็นของผู้ชายและเป็นของผู้หญิงแตกต่างกันนิดหนึ่ง ผู้ชายจะเต้นอยู่อย่างนี้ ส่วนผู้หญิงครับ สังเกตหน้าด้วยนะครับ หน้านิ่งไว้ก่อนนะ แต่ตัวนี้ไปสุดฤทธิ์เลยนะ หรือตอนนี้กำลังฮิต กำลังฮิตมากๆเพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าคุณชอบเต้นหรือเปล่าคุณชอบเต้นไหม ชอบเต้นไหมคุณชอบเต้นไหม คุณชอบเต้นไหม แตกต่างกับครั้งแรกที่ผมถามเลยว่าคุณชอบเต้นไหมถูกป่ะจริงๆแล้วคุณชอบเต้น คุณแค่ไม่คุณเฮ้ยชินถ้าชินเต้นแสดงว่าชินจะต้องเต้นแบบให้เราเต้นเก่งแน่ๆเลยไม่จำเป็นต้องเต้น ผมอยากจะลองอะไรดูนิดนึง ยกแขนขึ้นมาสองข้างอย่างนี้ได้ไหมครับ คนไทยนะคนไทย ยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อยเร็ว สำหรับคนที่ยกนะครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เจอแฟนสวยขอให้เจอแฟนหล่อนะครับ สำหรับคนที่ยกขึ้นมายิ่งสูงนะครับยิ่งเจอแฟนหล่อยิ่งเจอแฟนรวยยิ่งเจอแฟนสวยยิ่งเจอแฟนเก่ง คนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ยกนะครับขอให้คนที่มีแฟนโดนแฟนทิ้งวันนี้เลยนะครับ ขอให้คนที่ไม่มีแฟนอยู่แล้วนะครับไม่เจอแฟนเลยนะครับชาตินี้นะครับเจอแต่แฟนแย่ๆดูแลเราไม่ได้ แต่ใครยกขึ้นมานะครับขอให้เจอแฟนที่ดูแลดีๆรักเรานานๆ